ได้เช่าเช่ามาแพงไหมเนี่ย
ก็สมัยนู้นก็หลักหลักพันนะคะตอนนี้ก็ได้หมื่นแล้วต้นๆมาก
อืม เหรอ อยุธยามาบ่อยครับผม
ลูกค้าเยอะเหรอคะเดี๋ยวนี้
ก็ก็ก็มีมาเรื่อยๆครับอยุธ
โอ้ดีหนูไปเห็นพี่ใน TikTok ไงหนูเลยเอ้าพี่คนนี้น่าติดตามเลยติดตามว่า
อยุธยามันไม่ไกล
เอฟ ซี หน่อยพี่
<laughs> ขอบคุณมากครับ พวกเหรียญระฆังนะฮะ
ถ้ามีหนูมีอยู่นะ
ไหน
เงินไหนไม่ได้ นะคะ บล็อกสายฟ้า
ไหนเอ่ยมันหน้าไม่ได้ครับพิมพ์พิมพ์ไม่ถูกครับ
น่าไม่ได้เหรอ อ๋อไม่รู้
ใช่ครับเนี่ยอันเนี้ยพิมพ์เราดูพิมพ์ก่อนผมถึงไม่ได้จับส่องไง
อ๋อ
พิมพ์ไม่ถูกครับหน้าต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เนี่ย <laughs> หน้าไม่ได้แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแท้ครับเป็น
อยากดูนี่มันของแท้
มาเลยมาเลย
รับซื้อไหม
ซื้อดิ
เอาแฟน
แหวนนะ
มาดิ
เรื่องไหนดิ
เอาหมดอะมาถึงนี่แล้ว
เขาซื้อมาฝาก
อันนี้มันหุ้ม
มันไม่มันต้องมันต้องของ
อันนี้ไม่ต้องนะ
ดอก
อันนี้แท้แล้วแต่มันหุ้ม
อันนั้นของหนูใส่ไปคุ้มครอง สมเด็จโต
ไม่ใส่ของเขาทำไม มีเทสด้วย อันนี้อีกหมื่นหนึ่ง
ไม่ได้
<laughs> หวงด้วยหวงด้วย <laughs> รีบตอบเลย ยี่สิบห้าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังได้ซื้อกัน
ขอบคุณ
ถ้าถ้าจะอีกหมื่นหนึ่งอ่ะอันนี้ได้หมื่นหนึ่งหวง
ไม่ได้ เอา
เออ
ไอ้ที่ไม่ถึงแค่